รุ้งซ่าพาแซ่บสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเมนูเปรี้ยวหวานหมูนะคะ ทุกคนคะเริ่มต้นด้วยการเอาน้ำมันมะกอกเทลงไปในกระทะนะคะ ตั้งให้ร้อนร้อนเสร็จนำกระเทียมลงไปเจียวนะคะ ทุกคนค่ะเจียวให้หอมกลิ่นกระจายเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่หมูลงไปค่ะ ผัดหมูให้สุกกลางๆนะคะ แล้วเราก็ใส่หัวหอมใหญ่แล้วก็พริกหยวกลงไปผัดสักพักหนึ่งนะคะ ผัดให้ผักสลบหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ใส่แตงกวาลงไปค่ะ ทุกคนค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ซอสมะเขือเทศ หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสพริกเปรี้ยวหวานเผ็ดของเรานะคะ อีกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อความนัวค่ะ ทุกคนค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็เริ่มใส่มะเขือเทศลงไปใส่ทีหลังนะคะ เพราะสุกเร็วแล้วก็ต้นหอมทำให้สีสันสวยงามค่ะ หลังจากนั้นเราก็ได้ผัดเปรี้ยวหวานรสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยค่ะ